สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับ channel นี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ คลิปนี้ของเราก็ยังเป็น random เหมือนเดิมนะคะ คลิป random ก็เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเนาะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเราอ่านออกมาไม่ตรงใจไม่ถูกใจยังไงก็อย่าเก็บไปซีเรียสเนาะ ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ ก็ก่อนอื่นเนาะ ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องตาม step ของเราก็ขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยของคุณนะคะอ้อเราบอกหัวข้อไปหรือยังหัวข้อของคลิปนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อที่ว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นแบบไหนขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ลองเข้าไปฟังเนื้อเรื่องเนาะ Nine of Cups Five of Cups แล้วก็ Queen of Wands คุณอาจจะเกิดธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวดีเอ่อไม่ไม่เชิงว่าแต่งตัวเก่งนะ แต่แต่งตัวได้ถูกกาลเทศะ ไม่ชอบการแต่งตัวแบบโป๊โป๊อ่ะ ชอบอะไรที่มันปกปิดแต่ต้องดูดีเสื้อผ้าหน้าผม ต้องดูดีไม่ต้องไม่ไม่ถึงกับเนียบเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ mix and match เป็นนะคะ เรียกได้ว่ามีรสนิยมในการแต่งตัวแต่ก็ไม่ใช่บ้าแบรนด์เนมนะนะคะ มันอยู่มันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อเออประมาณนั้น อยู่ที่ไม้แขวนเสื้อ คุณรู้จักใช้ คุณรู้จักแบบหยิบจับอันนั่นอันนี้มาใส่ด้วยกันแล้วมันทำให้คุณดูดีขึ้นมาได้ ไม่ต้องใช้แบบเออแบรนด์เนมหรูหราอะไรขนาดนั้น คุณก็ดูดีนะ แล้วเวลาคนเจอคุณเนี่ยเขาก็แบบ คุณมีเซ็กซ์แอพพีลอ่ะ มันทำให้คนอื่นเขาหันมาสนใจคุณอะไรเงี้ย เป็นที่น่าสนใจของคนที่ได้เจอประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะคะ จัดการเก่ง organize เก่ง วางแผนในการใช้ชีวิตนะคะ ได้เป็น step อย่างดีเลย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบด้วยนะคะ ของวางที่ไหนห้ามย้ายประมาณแบบนี้อืมรักสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นคนโรแมนติกด้วย คุณจะจำรายละเอียด ทุกอย่างได้ดี เก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ เราว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ช่างสังเกต ช่างจด ช่างจำ อืม เป็นคนไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรัก แต่ก็ยังมีความหวังในเรื่องของความรักอยู่เสมอ ไม่ได้ปิดประตูหัวใจ ไม่ได้ปิดตายนะคะ พร้อมเปิดประตูหัวใจได้เสมอ ถ้ามีใคร ถ้ามีใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณคิดว่า ความรักมันเป็น มันก็ดีอ่ะ มีความรักมันก็ดีอ่ะนะคะ มีก็ดี ไม่มีก็ดี เพราะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง Nine of Cups อืม คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีก็ดี ถ้าไม่มีฉันก็อยู่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องโหยหาความรักขนาดนั้น อย่างเงี้ยค่ะ รักตัวเองเป็น รักคนอื่นเป็น เอ่อ เป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น อืม มีน้ำจิตน้ำใจอ่ะ ใจดีใจกว้างนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะ ที่อ่านได้จากไพ่นะคะ ทีนี้นะ เราจะมาดูนะ รักครั้งใหม่ของคุณ เราจะมาเปิดดูตัวตนของเขาเลย ว่าคุณจะได้เจอคนประมาณไหนแบบไหนนะคะ นิสัยใจคอเป็นยังไง เกิดธาตุราศีอะไรนะคะ อุ๊ย มีคนในใจอยู่หรือเปล่า ถ้ามีคนในใจก็ลองดูนะว่าจะใช่เขาไหม ขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคนคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ เขาเป็น Four of Coin อ้าว Queen เหมือนกันอีกแล้ว Queen of Wands บังเอิญอีกแล้วนะคะ เขาอาจจะเกิดธาตุดินพฤษภมังกรกันธาตุไฟเหมือนคุณนะคะ แม่สิงห์ธนูแล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟขึ้นมาเหมือนคุณเลย เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีรสนิยมคล้ายๆกันเลยนะคะ นิสัยคล้ายกันตรงนี้แหละ ทำงานเก่งเหมือนกันนะคะ มีความอ่อนโยนนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็มีความอ่อนโยน เขาไม่ได้แข็งกระด้าง โรแมนติกเหมือนกัน นะ เอ่อ ทำงานเก่ง เออ แล้วก็วาง step ในการทำงานเหมือนกันนะคะ เนี่ยนิสัยคล้ายกันตรงนี้แหละ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ เวลามีอะไรให้ตัดสินใจอ่ะ เขาค่อนข้างจะตัดสินใจยากนะ อืม เป็นคนที่ตัดสินใจลำบาก หรือบางครั้งอ่ะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองซะงั้น จริงๆอ่ะ เอ่อ Queen of Wands ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ แต่ตัวเขาอ่ะบางครั้งอ่ะ เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองในการตัดสินใจ กลัวตัดสินใจผิดพลาดอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวง เก็บเงินเก่ง ไม่รู้ว่าขี้เหนียวด้วยหรือเปล่านะ <laughs> Four of Coin เก็บเงินเก่ง ไม่รู้ว่าขี้เหนียวหรือเปล่านะ แต่ก็ขี้หึงขี้หวงนะคะ เป็นคนที่ หาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง อืม ประมาณนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่แต่งตัวดี รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์นะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ คุณก็มีเสน่ห์ เขาก็มีเสน่ห์ เพราะไพ่ขึ้นมาใบเดียวกันเลย อืม นะคะ อันนี้ก็ เป็น ลักษณะ ของเขาแบบคร่าวๆนะคะ ทีนี้เรามาดู จะมีอะไรเพิ่มเติมอีก คุณกับเขาจะได้เจอกันแบบไหนอะไรยังไงนะคะ คุณกับเขาจะได้เจอกันแบบไหนยังไง Knight of Wands เจอกันจากที่ทำงานไหม The Emperor เขาเป็นระดับหัวหน้างานเนาะ Eight of Cups นะคะ Ten of Swords Queen of Wands อ้าว นี่ ทั้งคุณทั้งเขาขึ้นมาพร้อมกันเลย เขา เขากับคุณน่ะ น่าจะเจอกันจากที่ทำงานนะ Eight of Wands The Tower King of Coin Ace of Pentacles Ace of Coin Four of Swords Five of Wands คุณกับเขานิสัยคล้ายๆกันนะคะ แต่อาจจะมีความต่างกัน ทัศนคติบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกัน ทัศนคติ บางอย่างคือขัดแย้งกัน อืม ถามว่าได้เจอกันแบบไหน เราคิดว่าน่าจะได้เจอกันจาก เรื่องงาน อืม เขาเป็นคนที่อยู่ในระดับผู้บริหารน่ะ หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เพราะ King of Coin ขึ้นมานะคะ เจ้าของธุรกิจ เป็นผู้นำอ่ะ เขามีคุณสมบัติของความเป็นผู้นำ เพราะเขามีความรับผิดชอบสูงมากๆ จริงๆตัวคุณก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ตัวคุณเองก็อยู่ในระดับหัวหน้า นะคะ ผู้บริหารเหมือนกันนะ แต่เขาอาจจะอยู่ในระดับสูง นั่นแหละอย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ มี energy เยอะอะ หาอะไรมาทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ Eight of Cups เหมือนเขาหันหลังให้ความรัก เหมือนจะทำแต่งานทำแต่งาน เหมือนจะเจอเรื่องความรักมาเยอะแยะมากแล้วอะเจ็บกับความรักมาเยอะแล้วอะตอนนี้คือ หันหลังให้ความรักไปนะคะ แต่ พอมาเจอคุณอะเหมือนคุณไป จุดประกายให้เขาอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นอะ อืม ขยับลงมาหน่อย เหมือนไปจุดประกายให้เขาแบบ ปิ๊งปังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ดูมีดูดีมีเสน่ห์อ่ะนะคะ อาจจะเจอแล้วคือแบบชอบเลยอ่ะ The Tower มันเป็นอะไรที่แบบปุบปับอ่ะ ไม่ไม่คิดว่าจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอก็ได้มาเจอ อยากหยุดอยู่ที่คุณนั่นแหละ อย่างเงี้ย แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่ มีอะไรบางอย่าง ที่อาจจะ ไม่ได้ดั่งใจ เขาชอบคุณ เราคิดว่านะ ถ้าเขามาเจอคุณอะแล้วเขาอาจจะแบบปิ๊งคุณก็ได้อะ แต่คุณอาจจะยังไม่ชอบเขาอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยบุคลิกของเขาเขาอาจจะวางอำนาจก็ได้เนาะ เขาเป็น The Emperor น่ะนะคะ แล้วก็อาจจะดูขี้เหนียวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยไม่ค่อยชอบหรือเปล่า อืม มาดูต่อ เขาเป็นคนรวยนะ รวยจริงๆนะ King of Coin Ace of Coin เป็นเจ้าพ่อ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มีที่ดงที่ดิน มีอาคาร เอ่อ อาคารให้เช่า บ้านให้เช่า อะไรประมาณแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่า ดูก่อน The Moon Nine of Wands Knight of Pentacles Six of Pentacles Two of Pentacles มีความรู้สึกว่า ถ้าเจอกันแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่มีอะไรที่จะชัดเจนขนาดนั้นน่ะนะคะ ยังให้สถานะที่ชัดเจนกันไม่ได้แหละนะ แต่ อืม เพราะเขาเขารู้สึกว่ามัน มันมีกำแพงกั้นน่ะ ตัวเขาเองอ่ะ อาจจะตั้งกำแพงของเขาสูง เพราะเมื่อกี้เราอ่านไปว่าเขาอ่ะอาจจะเจอเรื่อง เรื่องความรักมาเยอะ ตัวคุณหรือเปล่า ตัวคุณหรือเปล่าที่ผิดหวังกับเรื่องของความรักมาเยอะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้พลังงานสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่คุณตั้งกำแพงขึ้นมา เพราะว่าคุณผิดหวังกับในเรื่องของความรัก แล้วคุณก็ไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ จริงๆอ่ะคุณก็ไม่ได้โหยหาความรักนะ แต่ถ้ามีใครเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจ แต่แต่เอ่อสี่ถ้วยมันก็ไม่ไม่ได้ขึ้นมานะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่า เอ่อคุณคุณก็เจ็บมาเยอะอะค่อนข้างเจ็บมาเยอะ แล้วก็หันหลังให้กับความรักมา นานพอสมควรแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจแต่ตัวเองทำแต่งาน เออ ดูแลตัวเองไปอยู่แบบโสดๆก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าถึงคุณยาก อืมเขาคิดว่าคุณตั้งกำแพงขึ้นมา เหมือนคุณจะไม่เปิดใจให้เขาแต่จริงๆ คือไม่อาจจะไม่ใช่ จริงๆแล้วคุณอาจจะคิดว่าเขาอ่ะไม่ใช่สไม่ไม่ใช่สเปคไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่คุณอยากคบหาด้วยอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่า Five of Wands มันขึ้นมานะคะ อืม แต่เขานะ อย่างที่บอกว่าถ้าเขาเจอคุณน่ะ เขาจะมี passion กับคุณน่ะ อยากพูดอยากคุย เออ อยากพูดอยากคุย อยาก อยากได้โอกาส เออ ขอลองคุยกันได้ไหม อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ The Empress น่ะ คุณมีเสน่ห์กับเขามากๆอะนะคะ เนี่ยมีโอกาสอะ Ten of Ten of Coin The Empress Ten of Coin The World Devil อุ๊ยเขาจะหลงคุณมากเลยนะ เอาจริงๆ The Hierophant เขาจะหลงคุณมากเลยนะ The Fool ตัวคุณเองหรือเปล่าอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่พร้อม ยังสนุกกับการทำงาน ยังสนุกกับการที่ได้อยู่กับตัวเองอยู่เลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ถึงกับปิดประตูหัวใจนะ แต่คือตอนนี้ยังไม่พร้อมอ่ะ อืม จริงๆแล้วโปรไฟล์เขาเลิศนะ The Empress กับ The Emperor อะตัวคุณกับตัวเขาอะเป็นอะไรที่เหมาะสมกันมากเลยนะ เพราะเขาก็เล็งเห็นแล้วล่ะว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสม อืม เพราะไพ่ตัวตนของคุณกับเขาอะเป็นไพ่ใบเดียวกัน เออเขาก็เล็งเห็นแล้วล่ะว่าคุณเป็นคนที่ เออเขาเหมาะสมกับเขาแล้วแล้วเขาก็เหมาะสมกับคุณต่างคนต่างแบบ เฮ้ย หน้าที่การงานก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม รูปร่างหน้าตาก็ ก็ไม่ได้ขี้ไร้ขี้ริ้วขี้เหร่ทั้งสองคนนะอย่างเงี้ยนะคะ หน้าที่การงานฐานะทางสังคม ก็ไปกันได้ ก็เท่าเทียมกัน เออเพราะคุณเป็น The Empress เขาเป็น The Emperor เขาอะจะแบบว่า เนี่ยไพ่ไพ่รักมันยังไม่ขึ้นมานะ แต่เรามีความรู้สึกเขามี passion กับคุณมากๆ เออเขาอยากเริ่มต้นเขาอยากจะสานสัมพันธ์ เหมือนกับแบบว่าเจอแล้วคนที่จะมาเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเนี่ยเขาเห็นว่าคุณเป็นคนทั้งสวยและเก่ง ทั้งหล่อและเก่ง จัดการได้หมดทุกอย่าง เหมาะสมที่จะเป็นพ่อของลูก เหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูก ความรักครั้งนี้นะคะรักครั้งใหม่ของคุณน่ะ ไม่ได้เป็นความรักที่จะมากดดันซึ่งกันและกันนะ เรามีความรู้สึกว่านะคะ จะเป็นความรักที่ เอ่อ ไม่ล้ำเส้นกันน่ะ เพราะทั้งคุณและเขาก็ต่างแบบว่ามีวุฒิภาวะ เป็นที่เป็นผู้ใหญ่มากพอแล้วอะนะคะ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าจะต้องมาผูกติดตัวติดกันอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่เขา เขาหลงคุณนะอ่ะเขาหลงคุณนะคะ แต่ก็เข้าใจว่า มันต้องให้อิสระซึ่งกันและกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เออเขาก็เป็นคนที่ เข้าออกตามตอกเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าตามตอกออกตามประตูนะ เออเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เออ หัวโบราณสักนิดนึงนะคะ ถ้าเรื่องการจะมีคู่ครอง การเป็นครอบครัวก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามจารีตประเพณีแบบนี้ด้วยนะคะ อืม เขาเป็นคนใจดีนะ คุณก็เป็นคนใจดี คนใจดีกับคนใจดีมาเจอกันนะ จริงๆเรานิสัยคล้ายๆกัน แต่เราคิดว่า เอ่อ ห้าดาบขึ้นมา น่าจะเป็น น่าจะเป็นความต่างของคุณกับเขาก็ได้แบบ The World ขึ้นมานะคะ น่าจะเป็นความต่างมากกว่า เขาหรือคุณอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่ากัน หรืออาจจะต่างกันด้วยเรื่องของศาสนาภาษาวัฒนธรรมอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละเขตคนละภาค คนละประเทศเลยก็ได้นะคะ อืม แต่เขาอยากได้โอกาสอยากมีโอกาสเนาะ ขอลอง ขอลองเริ่มต้นคุยกันก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ Six of Swords Eight of Coins Seven of Swords Ten of Cups Eight of Swords Two of Wands Queen of Swords Ace of Wands Three of Cups The Chariot The Wheel of Fortune เขาคิดว่าเรื่องความต่าง ไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะคะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะ คุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันจริงๆนะนะคะ แต่ไม่เป็นไรความต่าง มัน หาทางออกร่วมกันได้นะคะ มันปรับตัวเข้ากันได้นะ เขาอ่ะ จริงๆอ่ะเขากับคุณอ่ะ ถ้ามี passion ทำอะไรแล้วอ่ะ ก็จะ ต้องทำให้มันสำเร็จอ่ะ แล้วอีกอย่างนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่า เอิ่ม ทั้งคุณและเขาอ่ะ อาจจะ มีภาระอยู่ เออ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ แล้วก็คือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะ ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แล้วอาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกกันเรื่องนี้ก็ได้ อาจจะแบบไม่ได้บอกนะว่าเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเคยมีครอบครัวมาแล้วนะ หรืออะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ถึงจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว มันก็ไม่ใช่ปัญหาถ้า เขา ทำให้มันเสร็จสิ้นกระบวนการ คือต่างฝ่ายก็คือต้องต้องคือต้องโสดอยู่แล้วอะถึงจะได้แบบว่ามาคบกันได้อะ อันนั้นคือ อาจจะเป็นอดีตที่มันผ่านมาแล้วก็ได้ที่แบบเออ เคยมีครอบครัวมาแล้วประมาณแบบนี้แต่ก็ ไม่อยากบอกให้รู้แบบนี้ก็ได้นะคะเออเขาอะ จะวาง อนาคตไว้เลยนะเขาเห็นถึงอนาคตมองเห็นอนาคตไว้เลยนะนะคะว่าว่าเขาจะต้องมาให้ความชัดเจนกับคุณ นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องได้เดินทางบ่อยๆหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องได้เดินทางบ่อยๆแหละ นะแต่สุดท้ายแล้วอะมันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตนะ มันก็จะลงเอยกันด้วยดีอะนะจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะคะ เอามาขอสรุปเลย Seven of Coin Four of Cup Five of Cup Ace of Cup Page of Wands King of Wands รักครั้งใหม่ของคุณนะนะคะ เราคิดว่า ตอนแรกอะบอกว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยจะเออไม่ได้ไม่ได้ปิดประตูหัวใจนะคะก็ไม่ได้ปิดตายประตูหัวใจหรอกแต่เหมือนกับครั้งนี้เหมือนคุณไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าคุณเจอนะคะ เออคุณอาจจะไม่ค่อยโอเคกับการที่คิดว่าเขาปกปิดเรื่องการที่เขาเคยมีครอบครัวมาแบบนั้นก็ได้นะคะ อืมจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าปกปิดกันเนาะแต่เขาอาจจะรู้สึกว่า เออมันเป็นอดีตที่เขาไม่อยากพูดถึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็เป็นความอึดอัดใจของเขาที่จะพูดจะบอกอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นประเด็นกันนะที่ทำให้คุณไม่โอเคแบบนั้นก็ได้นะแต่ รักครั้งใหม่ของคุณนะเขา ยังไงเขาก็จะ เรียกได้ว่า เขามี passion กับคุณน่ะ เขาจะ ดูแล take care คุณดีอ่ะ Ace of Cups ขึ้นมานะคะ เขาจะรอรอวันที่คุณเปิดใจ จากสี่ถ้วยเป็นห้าถ้วยแล้วเป็นหนึ่งถ้วยใหญ่ๆ เออถ้าคุณยังไม่เปิดใจให้เขาอ่ะเขาก็จะรอรอวันที่คุณเปิดใจให้เขา ขอถามเพิ่มแล้วแนวโน้มจะโอเคไหมคะ รักครั้งใหม่แนวโน้มจะโอเคแนวโน้มความสัมพันธ์จะโอเคไหม King of Cups Queen of Coin Five of Swords Three of Wands Queen of แนวโน้มดีนะคะ อันนี้ใต้สำรับ แนวโน้มดีนะคะสุดท้ายแล้วต่างคนก็ ต่างรักกันนั่นแหละทั้ง Queen ทั้ง King ขึ้นมานะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ดีนะคะ คบกันได้ไปต่อกันได้อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันบ้างนั่นแหละนะคะ แต่ เออเขาจะเป็นคนที่ อยู่กับคุณแล้วเขาจะดูแล take care คุณดีอ่ะ อืม เขาจะอ่อนโยนกับคุณนะถึงแม้ว่าถ้าอยู่กับคนอื่นแล้วเขาจะเป็นคนที่อีโก้แล้วก็ คือเขาเป็นคนที่มีอำนาจอะเนาะเออเป็นเจ้าคนนายคนอะ ก็ต้องมีบ้างนะคะแต่ถ้าอยู่กับคุณอะเขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนลงเยอะเลยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรที่ขัดใจคุณบ้างนั่นแหละ เออไม่มีอะไรที่ น่ากลัวไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะคะแต่เขาอาจจะ ต้องได้เดินทางเยอะแยะนะคะเดินทางบ่อย มีความต่างกันนั่นแหละ อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไปดู Oracle กัน Oracle Soulmate มาอีกแล้ว เขาคือคู่ค่ะใช่เพราะว่ามันมีทั้ง The Empress The Emperor เนาะ มี King of Cup Queen of Cup King of Coin Queen of Coin ขึ้นมาหมดทั้งสี่คู่เลยไหมสี่คู่ห้าคู่ไหม ให้มีความเชื่อใจมีความเชื่อมั่นนะคะ Heart to heart conversation ใช้หัวใจคุยกันนะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความต่าง มีความห่างกันยังไงก็ตามนะ บางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ เอ่อ สมบูรณ์แบบไปทุกอย่างเนาะ Give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาส นี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนาะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเขามีอะไรที่แตกต่างหรือเขามีเขาทำอะไรที่มันขัดใจอ่ะ มันก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันอะนะคะ มาดูอันนี้อีก อันเนี้ย คนที่ชอบอะไรเหมือนกันก็จะดึงดูดเข้าหากันน่ะนะคะ คุณกับเขานิสัยคล้ายกันน่ะ ก็จะดึงดูดเข้าหากันนี่แหละ จริงๆแล้วคุยกันรู้เรื่องนะ มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนั่นแหละนะคะ มันมีอะไรที่ มากกว่าที่คุณเห็นด้วยตาด้วยนะนะคะ ใจอ่ะสำคัญที่สุด เออเขาว่าอย่างนั้นนี่ค่ะ ทุกอย่างได้ถือว่าเป็นของขวัญในชีวิตเนาะ อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอะทุกอย่างถือว่าเป็นของขวัญที่เข้ามาในชีวิตของเรา เลือกรับแต่ของขวัญที่ดีนะ เลือกรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ถือว่ามันเป็นของขวัญชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วเก็บเกี่ยวเอามาเป็นประสบการณ์ในชีวิตเพื่อที่จะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้น นะคะ หรือว่าถ้าเจอในสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต ต่อไปเราจะได้รู้เรียนรู้จากสิ่งนั้นสิ่งนั้น ว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงมัน ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อนี้นะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นแบบไหน รักครั้งใหม่ของคุณ คุณจะได้เจอโซเมทของคุณนะ แต่คุณอาจจะ แรกๆอ่ะ คุณอาจจะ ไม่ได้ปิ๊งเขาแต่เขาปิ๊งคุณน่ะ คุณอาจจะเห็นความแตกต่างระหว่างเขากับคุณ แต่จริงๆแล้วทัศนคติ ความคล้ายอ่ะนิสัยคล้ายๆกันนะคะ แต่อาจจะมีความต่างเรื่อง อายุ ศาสนาภาษาวัฒนธรรมใดๆต่างๆ ก็ได้นะคะ แล้วคุณอาจจะไม่พอใจ กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกความจริงกับคุณก็ได้ อย่างเงี้ย อย่างที่เราบอกว่า ฝ่ายเขาไหมอ่ะเขาอาจจะเป็นพ่อม่าย เคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่เขาอ่ะไม่ไม่อยากบอกคุณเรื่องนี้เออเลยทำให้คุณไม่พอใจเรื่องนี้ก็ได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของรักครั้งใหม่ของคุณ จะเป็นไปด้วยดี อืม ทั้งคุณและเขาอ่ะ จะส่งเสริมกันนะ เรามีความรู้สึกแบบนั้น เพราะ เอ่อตัวคุณเป็น The Empress ตัวเขาเป็น The Emperor ถ้าคุณเป็นผู้ชายตัวคุณเองก็เป็น The Emperor ตัวเอ่อฝ่ายผู้หญิงก็เป็น The Empress นั่นแหละ มันมีความเหมาะสมกันนะคะ อืม เนาะ ก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ได้เจอรักแท้ได้เจอคู่แท้นะคะ เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาว ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ส่งคอมเมนต์ดีๆนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยรวมถึง Super Thanks ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศเนาะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาถามรายละเอียดได้ที่ Moon Star เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็วันนี้ก็ ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ